เจ้าแน่นหมดแล้ว ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องที่ใจบุญใจกุศลเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ องค์ประทับทรงแล้วก็ชี้ลงไปข้างล่างเลยนะครับ นะครับขณะนี้นะครับพื้นที่หน้าศาลเจ้าพุทธเจ้าเริ่มแน่นนะครับ พี่เลี้ยงมาส่งนะครับพี่เลี้ยงมาส่ง เมื่อพระประทับทรงแล้วนะครับให้เชี่ยลงไปข้างล่างเลย ตรงบันไดทางขึ้นศาลเจ้าพุทธเจ้านะครับ โปรดอำนวยความสะดวกด้วยนะครับเมื่อ นะครับพระองค์พระลงไปนะครับอาจจะอันตรายนะครับ หลายๆองค์ก็มีเชื่อมยาวๆนะครับ ให้ดูแลด้วยนะครับตรงบันไดขึ้นนะครับ นะครับพี่เลี้ยงมาส่งนะครับพี่เลี้ยงมาส่งนะครับขอความกรุณาเมื่อประทับทรงแล้วนะครับเสร็จภารกิจแล้วให้เชี่ยองค์พระลงไปข้างล่างเลยนะครับขณะนี้นะครับพื้นที่หน้าศาลเจ้าพุทธเจ้าแน่นแล้วนะครับแน่นมากเลย นะครับไม่สะดวกนะครับไม่สะดวกในการที่จะ ประทับทรงเยอะนะครับเยอะเลย นะครับให้เชี่ยลงไปข้างล่างนะครับ เหลือไว้ที่องค์พระที่รอเชื่อมนะครับ เมื่อเทียบเสร็จแล้วก็ ลงไปข้างล่างเลยนะครับ นะครับเมื่อเสร็จแล้วให้ลงไปเลยนะครับ เนื่องจากในศาลเจ้าตอนนี้หนาแน่นครับคุณพ่อแม่พี่น้องที่ใจบุญใจกุศลมาบูชาเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ
เปิ้ลไม่บอกให้อาจารย์รอเลยเว้ย
อันนี้ก็ขอความกรุณานิดนึงที่เลี้ยงนะครับดูแลองค์พระด้วย ครับผมที่ ยาวๆนะครับยาวๆให้ดูแล นะครับมารับตรงแล้วนะครับให้ลงไปข้างล่างเลยนะครับลงไปข้างล่างเลย
เดี๋ยวไม่เข้าอาจารย์เดี๋ยวรออีกสัก อาจารย์ลองข้างก่อนก็ได้เปิ้ลให้อาจารย์ลองข้าง
ติดไปใช่ไหม
บอกว่าผมขออยู่ที่นาสักคนเดียวนะ